ก็เหมือนกับเจ็ดศูนย์ห้าทั่วไปนะครับ แต่ว่าจุดไคลแม็กซ์เขาคือตรงนี้ นี่เลย มันเป็น เจ็ดศูนย์ห้า ที่สามารถแปลงร่างได้นะครับครับ เข้าหน้าหมึกแล้วมีหรือยังกล่องสำหรับงานตกหมึกโดยเฉพาะทางนะครับ จากทาง Pro Hunter MEBAO นะครับ มีประกันด้วยนี่ Lifetime Warranty นะครับ ประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ
Wow.
ตัวนี้จะเป็นเจ้า MEBAO SQIUD JIG นะครับ มีสีเดียวครับ สีเหลือง สีเหลืองสวยๆแบบนี้เลย เห็นไหมหน้าตามันจะคล้ายๆกับ เจ็ดศูนย์ห้า นะครับ แต่มันเป็น เจ็ดศูนย์ห้า ที่อัปเกรดแล้ว ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ออปชั่นเดิม มี auto lock นะครับ ตรงหู auto lock เวลาเราเดินหมายเนี่ยมันไม่โคลงเคงช่วยได้เยอะมากนะ แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้ก็มีฝาที่สามารถใส่เหยื่อได้ด้วย ก็จะมีช่องสล็อตแบ่งนะครับ ด้านใน ช่องสล็อตมันก็จะแถมอยู่ นี่เลย อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีตัวแผ่นโฟมนะครับสำหรับเกี่ยวพวกเหยื่อ micro jig ได้ เหยื่อปลั๊กได้นะครับ กระดี่ไมโครได้ ก็เหมือนกับ เจ็ดศูนย์ห้า ทั่วไปนะครับ แต่ว่าจุดไคลแม็กซ์เขาคือตรงนี้ นี่เลย มันเป็น เจ็ดศูนย์ห้า ที่สามารถแปลงร่างได้นะครับ ใส่โยเป็นช่องเป็นช่องได้นะครับ
Wow.
ใส่ได้หลายตัวมากเลยนะ แล้วก็สามารถถอดรางได้ ด้านในก็จะมีรูนะครับ สมมุติเราเล่นน้ำเค็มมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เอาใส่เป็นสล็อตสล็อต เวลากลับบ้านมาอยากจะล้างนะครับ เอาจุ่มไปทั้งอันสะบัดนิดนึงนะครับ ได้แล้วง่ายๆ ผึ่งลมหน่อย ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ก็ถ้าใครเบื่อว่าเฮ้ยวันนี้มันหมดหน้าหมึกใช่ไหมเราก็เอาตัวออปชันมันออกแบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนมันนะครับให้เป็น เจ็ดศูนย์ห้า ธรรมดา ไว้เผื่อตกกระพงตกอะไรได้ ก็จะมีของ เจ็ดศูนย์ห้า อยู่เหมือนเดิม มีตัวกั้นช่องบนฝานะครับ มีตัวกั้นช่องด้านในอีกต่างหาก มาสองอันด้วยนี่ ถ้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นให้มาแค่อันเดียวนะ แต่แบรนด์นี้ไม่กักนะครับ จัดไปเลยสองอันนะ คุ้มๆ มีตัวขากันลื่นให้ด้วย ใครอยากได้นะตัวนี้น่าใช้มากมาไม่เยอะประมาณสิบใบนะครับ จัดได้ในตะกร้ากับตัว Squid Jig ครับผม Pro Hunter จาก MEBAO ประกันตลอดอายุการใช้งานด้วยนะ ขอบคุณครับ